สวัสดีครับ วันนี้พามาชม นูโว MX นะครับ ปี 2007 นะครับ สภาพเดิมๆ สวยเดิมเลยนะครับ รถคันนี้นะเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ เล่มชุดพร้อมโอนนะครับ ทางเราจัดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ดูนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะฮะ ร่องรอยก็มีตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ ซื้อไปสตาร์ทติดขี่ได้ปกติเลยนะครับ ไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวติดหมดทุกดวงนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ไปถึงก็ใช้งานได้เลย ราคา 8,900 บาท ดูรูปสวยๆกันหน่อยนะครับ นี่ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านหน้านะ ด้านหลังนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ